ครับพี่น้องครับสุขเสมอมันเสมอมันเครื่องไม้ความเก็บยาสิใดความไข่ยาสิมีกราบงามๆสวัสดีพี่น้องไปสู้คู่สุขคนครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงของการรีวิวรถบ้านคุณภาพดีราคาถูกคือเก่าเหมือนเดิมครับกับคุณหนู รถบ้านขอนแก่นมือนี้เอาเจ้าตลาดนะครับอีกหนึ่งรุ่นหนึ่งค่ายนำมาเสนอให้กับพี่กับน้องได้รับชมกันคือ Toyota Fortuner ปี สองพันเจ็ด นะครับอ่าโฉมโมเดลเยียปี สองพันเจ็ด ตัว สามจุดศูนย์ นะครับ ดี โฟร์ ดี เครื่องดีเซลขับเคลื่อนสี่ล้อสวยๆใสๆนิ่งๆนะครับมาพร้อมสีดำนะครับดุดุนะครับพี่น้องนะครับเรียกว่าให้นะครับเนาะเอาเยื่อได้เยื่นชมกันแล้วเขาไม่สดๆร้อนๆกันเลยทีเดียวนะครับมาพร้อมกับยางแบบเต็มซุ้มกันเลยทีเดียวนะครับสวยๆแบบนี้เลย นี่เบิ้งเอาครับพี่น้อง นี่ครับ ตัวนี้เป็นตัว รถบ้านสองมือนะครับเป็นรถบ้านสองมือเป็นรถผอโรงเรียนนะครับพี่น้องครับในขับซีพร้อมครับพี่น้องเกียร์ออโต้ครับขี่ขี่ดะขี่ง่ายนะครับพี่น้องนี่นี่เบิ้งเอานะครับสวยๆเลยนะครับภายในภายนอกน็อตบ่เคยขยับนะครับพี่น้องครับ อ่าข้อสอบคนส้นงามๆนะครับภายในสวยๆเบาะอ่ายังสวยๆไม่มีบอบช้ำนะครับสตาร์ทครั้งเดียวแชะเดียวติดเลยกับเลขไมล์สองแสนกิโลเท่านั้นครับพี่น้องครับตัวนี้เป็นตัวโมเดลปีสองพันเจ็ด นะครับขับเคลื่อนสี่ล้อ
เจ็บถลอกปอกเปิกตามร่างกายครับทั้งใบหน้าพร้อม
นี่ครับ วิทยุ ยังใส่งานได้ครบเป็นจอ
ซึ่งนั่น
Android พร้อม นะครับมึงเอาเด้อนะครับ นี่นะครับเกียร์โฟขับดี ขี่ได้นะครับพี่น้องครับอืมเขาง่ายๆเลย นะครับเบาะตอนที่สามงามๆนะครับภายในสวยๆแบบนี้ กับค่าตัวไม่แพงนะครับกับ Toyota Fortuner ปี สองพันเจ็ด เครื่องยนต์ ดี โฟร์ ดี สามพัน ซีซี นี่ครับนี่เบิ่งเอาเด้อ มากับบรรยากาศร้อนๆจักหน่อย <laughs> ตัวนี้เอกสารครบพร้อมโอนภาษีหกแปดนะครับตัวนี้เป็นตัว สามจุดศูนย์ วี นี่ครับ นี่ครับพี่น้องเบิ่งเอา น็อตบ่ขยับครับ นี่ครับ บรรทายงามๆแบบนี้เลย เบาะตอนที่สามสวยๆครับ ไปได้เป็นหมู่ไปเป็นคณะไปเป็นครอบไปเป็นกั้ว นะครับไปไซมาไซขึ้นเหนือล่องใต้ได้เมิดนะครับกับรถ อ่าครอบครัวนะครับ เอส ยู วี ยอดนิยมอันดับหนึ่งของเมืองไทย คือ Toyota Fortuner ครับประหยัดน้ำมัน สุดๆนะครับพี่น้อง นี่ครับ หาอยู่บ่ผิดหวังครับมีเวลามีโอกาสมาทดลองขับกัน มาทดลองขับกันได้เลยนะครับรถเจ้ายุทธตำบลมาเก็ตอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นคัดสอบคัดซี่งามๆไม่มีดามไม่มีอ่าพ่นนะครับพี่น้อง ไม่เคยมีอุบัติเหตุหนักเลยทั้งสิ้นนะครับ ไม่จมน้ำนะครับ น้ำบ่ดันควันบ่ไหลนะครับทางไกลสบายๆมีเวลามีโอกาสมาทดลองขับกันได้ครับแอร์เย็นฉ่ำๆกันเลย นะครับ Toyota Fortuner คันนี้ นะพร้อมที่จะนะครับให้ใครจับจองเป็นเจ้าของการการเรียนเชิญกัน นะครับท่านใดที่นะครับหารถครอบครัว เอส ยู วี ใส่การใช้งานครับที่สำคัญคันนี้สองเกียร์นะครับก็คือออโต้โฟร์วินอีกต่างหากครับพร้อมลุยนะครับทุกเส้นทางนะครับพี่น้องความปลอดภัยเป็นหนึ่งนะครับไม่ต้องห่วงไม่ต้องกลัวนะครับกับ Fortuner คันนี้นะครับเป็นตัว V สามจุดศูนย์ V Auto โฟร์นั่นเองนะครับพี่น้องในสวยๆแบบนี้เลย หาอยู่มาเลยครับขับจองกันได้ครับ เครื่องยนต์อินเตอร์คูลเลอร์นะครับ สามพัน ซีซี หนึ่งร้อยหกสิบสาม แรงม้า รถยนต์มือสองคุณภาพดีราคาไม่แพง ยกให้เขาคันนี้นะครับกับ Toyota Fortuner นะครับรถเจ็ดที่นั่งนะครับพี่น้อง เอส ยู วี เจ็ดที่นั่งคันใหญ่คันโตคันงามนะครับหามองอ่าเอาหลอกอะไรก็ง่ายหามองสมก็ง่ายครับพี่น้องครับนี่ครับกับรถตลาดนะครับรถเจ้าตลาดยอดนิยมอันดับหนึ่งก็แล้วกันอ่ะเดี๋ยวคลิปที่สองผมพาพี่น้องปองไปนะครับเบื้องห้องเครื่องหลังครับพาพี่น้องปองไปทดลองขับกันครับ